บัดนี้ ถึงวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้าพเจ้าขอถือโอกาสนี้ ส่งความปรารถนาดี และอำนวยพร แก่ทุกๆท่าน ให้มีความสุขความเจริญ ให้มีกำลังกาย กำลังใจ และสติปัญญาที่แจ่มใส เข้มแข็ง ตลอดจนสุขภาพที่แข็งแรง ประสบแต่ความสุขความเจริญอันเป็นมงคลยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อเรามีความรักความปรารถนาดี มีสติปัญญา และเหตุผล มีความรู้จักความพอเหมาะ พอเพียง มีความอดทน ภาคเพียร รู้เหตุผล รู้วิธีการแก้ ปัญหา ซึ่งจะนำพา ซึ่งความสุขที่เกิดขึ้นในตน และนำไปสู่ความสุขต่อครอบครัว ต่อสังคม และประเทศชาติ ทำให้เราสามารถแก้ไขปัญหาและฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้น ให้ผ่านไปได้ด้วยดี ทำให้ ชาติบ้านเมืองเจริญก้าวหน้าและมั่นคงได้ ขอพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง จงปกป้อง คุ้มครองรักษา ให้ทุกท่าน มีสุขภาพ กาย และใจ ที่แข็งแรง มีขวัญและกำลังใจ สติปัญญาที่แจ่มใส ในการที่จะเป็นพลังที่เข้มแข็งมั่นคง ต่อประเทศชาติ และบ้านเมืองของเราต่อไป
ศิราเพราะพระบริบาล ผล พระคุณพระรักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร มาประสงค์ใด จงสฤษดิ์ วงไว้หาฤทัย ดวงใจถวายใจ